สวัสดีค่ะ พนมรุ้งถามมาตอบไปนะคะ อยู่กับเตยค่ะ พัชชากัลยาณมิตรนะคะ MasterChef Thailand Season สาม ค่ะ วันนี้เนี่ยเตยจะมาตอบคำถามที่เกิดขึ้นในครัวนะคะ แล้วบอกเลยว่าคำถามวันนี้เนี่ยต้องมาจากแม่ๆแน่นอนค่ะคำถามมีอยู่ว่าเราจะหั่นผักให้เด็กเล็กๆทานได้อย่างไรใช่ไหมคะคำถามนี้ตอบง่ายมากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเตยต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าการทานอาหารของเด็กเล็กเนี่ยตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปนะคะ มีสองแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกเลยก็คืออาหารแบบบดนะคะ ที่เราจะเอาข้าวเนี่ยมาบดกับนมหรือแบบผักแล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ให้น้องทานเนี่ย แต่ว่าสมัยนี้นะคะเมื่อสัก หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการทานแบบใหม่ค่ะ เรียกว่า Baby Led Weaning นะคะ หรือ บี แอล ดับเบิลยู นั่นเอง ซึ่งแบบนี้เนี่ยจะเป็นการหั่นผักเล็กๆนะคะ ให้น้องเนี่ยเริ่มทานได้ตั้งแต่ หก เดือนเลยค่ะ เป็นการหยิบจับอาหารนะคะ เข้าปากด้วยตัวน้องเองค่ะ การหั่นอาหารนะคะแบบ บี แอล ดับเบิลยู เนี่ยเราจะแบ่งเป็น สาม ช่วงอายุนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยก็คือช่วง หกถึงเก้า เดือนนะคะ ช่วงวัยนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีพัฒนาการในการจับหรือว่ายังจับไม่เก่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องหั่นวัตถุดิบให้มีความยาวเท่ากับ หนึ่ง นิ้วก้อยค่ะ ความยาวระดับนี้นะคะ จะช่วยให้น้องๆเนี่ยสามารถจับได้แล้วก็เอาเข้าปากได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าการหั่นนะคะ เราเนี่ยจะต้องหั่นเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้มีเหลี่ยมนะคะ ห้ามหั่นเป็นชิ้นกลม เวลาเป็นกลมๆเนี่ยมันสามารถเข้าไปอุดหลอดลมน้องได้เลยนะคะ มันไม่สามารถมีช่องอากาศออกมานั่นเอง ต่อไปนะคะ เป็นช่วงอายุที่สอง ก็คือช่วงตั้งแต่ เก้า เดือนจนถึง สิบสอง เดือนค่ะ ช่วงวัยนี้เนี่ยน้องๆจะเริ่มมีทักษะในการจับมากขึ้นใช่ไหมคะ เราสามารถหั่นได้ครึ่งนิ้วก้อยแบบนี้นะคะ น้องๆเนี่ยก็จะจับแล้วก็กินเข้าได้เลยค่ะ และในช่วงที่สามนะคะ ก็คือช่วงหนึ่งปีขึ้นไป น้องๆเนี่ยสามารถกินอาหารเป็นชิ้นพอดีคำได้แล้ว เราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าหรือว่าชิ้นพอดีคำหรือขนาดหนึ่งข้อนิ้วก้อยค่ะ แต่ที่สำคัญเนี่ยควรจะทำให้สุกก่อนเสมอนะคะ เพื่อที่มันง่ายต่อการเคี้ยวด้วยค่ะ วัตถุดิบบางตัวเนี่ยจะต้องเอาไปนึ่งก่อนแล้วค่อยเอามาหั่น หรือวัตถุดิบบางตัวเนี่ยก็ต้องหั่นก่อนแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่คุณแม่เนี่ยจะให้น้องทานค่ะ แต่การกินแบบ บี แอล ดับเบิลยู นะคะ จะมีข้อควรระมัดระวังค่ะ ก็คือผู้ใหญ่เราเนี่ยจะต้องคอยนั่งดูน้องนะคะ เวลาทานค่ะ และที่สำคัญเนี่ยแม่ๆหรือว่าคนที่คอยเฝ้าเนี่ยอาจจะต้องทำวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นน้องได้นะคะ เพราะว่าการทานแบบนี้เนี่ยน้องอาจจะเกิด jugging หรือว่า choking ก็ได้นะคะ jugging คือการติดคอหรือว่าสำลักนิดหน่อย ด้วยธรรมชาติของเด็กแล้วเนี่ยกลไกของร่างกายเขาจะขย้อนออกมาได้เองนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดน้องเกิดอาการ choking นะคะ คือสำลักแล้วติดคอเข้าไปเลยเนี่ยน้องจะมีอาการหน้าม่วงนะคะ คุณแม่ก็ต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ โดยการพลิกน้องคว่ำลงนะคะ เอนน้องลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ ตบหลังน้องไปเบาๆนะคะ หรือว่าตบจนกว่าเศษอาหารเนี่ยจะคายออกมา วิธีการฝึกแบบ บี แอล ดับเบิลยู เนี่ยมีข้อดีมากๆเลยนะคะ ก็คือการที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้หยิบจับอาหารเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของมือนะคะ แล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยรู้ว่าสิ่งที่เขากำลังจะเอาเข้าปากมันคืออะไรนะคะ ทำให้เด็กเนี่ยสนใจในการกินมากขึ้น แล้วก็ไม่กลัวที่จะทานอาหารด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีคำถาม หรือว่าอยากรู้หรือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับในครัวนะคะ สามารถมาฝากคำถามได้ที่เพจพนมรุ้งไรซ์นะคะ จะมีเชฟมืออาชีพแบบเตย แล้วก็เชฟท่านอื่นๆมาคอยตอบคำถามค่ะ สำหรับวันนี้พนมรุ้งถามมาตอบไปหมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ